มือใหม่เพิ่งเริ่มปั้นช่อง สามคลิปแรกถ่ายอะไรดีครับ
สามคลิปแรกต้องตอบคำถามนี้ได้ก่อน เราคือใคร เราทำอะไร เราให้อะไรคุณได้
แล้วอาทิตย์แรกควรทำอะไรก่อนครับ
เอาที่ว่าอย่าเพิ่งทำอะไรก่อน เจ็ดวันแรกหลังจากที่เราสร้างช่องอันใหม่ขึ้นมาแล้ว อย่าเพิ่งทำอะไรทั้งนั้น คือเราสามารถเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นู่นนี่นั่นคำแนะนำได้ แต่อย่าเพิ่งไปโพสต์อะไรก็ตาม
แล้วระหว่างนี้ทำอะไรล่ะครับ
ก็เล่นช่องนั้นเหมือนไปดูคลิปคนอื่น ไปดูไลฟ์ไปทำปฏิสัมพันธ์ต่างๆ เหมือนเราอ่ะไม่ใช่ robot เราเป็นคนจริงๆ
แล้วหลังจากหนึ่งอาทิตย์แรกต้องทำยังไงต่อครับ
คำตอบที่เราจะบอกมีมูลค่าหลักแสนเลยนะ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่เราอะลุยมาหลายช่องแล้วมัน success มาก อยากรู้ใช่ไหมเดือนหน้าซื้อสตาร์บัคทั้งเดือนให้พี่ เดี๋ยวจะบอกให้
ได้ครับพี่
ง่ายๆเลย ตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายอะไรก็ตาม ไม่เกิน สิบห้า วิแนะนำไม่เกิน สิบห้า วิ เป็นคลิปที่เราถ่ายแบบ real ๆเลยนะ แล้วก็โพสต์ลองดูก่อนว่าคลิปอะยอดมันเป็นยังไง
แล้วยอดคลิปนั้นต้องเป็นยังไงครับ ถึงจะรู้ว่าช่องนี้ควรไปต่อไหม
เฮ้ยอันนี้จะให้บอกทุกอย่างไม่ได้นะ ถ้ามีคอมเมนต์เยอะ เดี๋ยวเรามาอธิบายในคลิปหน้า